สวัสดีครับผู้ชมทุกคนจากช่อง Defense World วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเหตุการณ์ใหญ่ที่สั่นสะเทือน ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโลก เมื่อรัฐบาลเวียดนามตัดสินใจอนุมัติภารกิจลับขั้นสูงสุด ให้ฝูงบิน F‑16 Viper ออกปฏิบัติการโจมตีระบบจรวด PHL03 ที่ถูกซ่อนอยู่ใกล้เมืองเคนเปิลภารกิจนี้ไม่เพียงเป็นการโจมตีทางทหารธรรมดาแต่ยังเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจอย่างแท้จริง PHL03 เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ทรงพลังสามารถยิงจรวดขนาดใหญ่ได้ พร้อมกันหลายลูก และทำลายเป้าหมาย ในระยะไกลกว่า 130 กิโลเมตร หลายฝ่ายเชื่อว่าระบบนี้ไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยว แต่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างชาติทำให้มันถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของภูมิภาคการปรากฏตัวของมันใกล้เมืองเคนเปิลจึงเป็นสิ่งที่เวียดนามไม่อาจเพิกเฉยได้ ก่อนตัดสินใจดำเนินการรัฐบาลเวียดนามได้รวบรวมข้อมูลข่าวกรองอย่างละเอียดมีการประชุมลับหลายครั้ง เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์และประเมินความเสี่ยงจนในที่สุดได้มอบหมายให้ฝูงบิน F‑16 ดำเนินการปฏิบัติภารกิจโจมตีอย่างแม่นยำที่สุดทีมปฏิบัติการมีการวางแผนอย่างรัดกุม ทั้งเส้นทางบินความสูงในการโจมตี และช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้ภารกิจประสบความสำเร็จสูงสุด เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเครื่องบิน F‑16 ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ด้วยความเร็วเหนือเสียง กองทัพเวียดนาม ใช้เทคนิคการบินแบบซ่อนเร้นเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับ และเมื่อเครื่องบินเข้าถึงตำแหน่งยิงขีปนาวุธนำวิถีถูกปล่อยออกไปอย่างแม่นยำเป้าหมายคือฐานยิง PHL03 ที่ถูกซ่อนอยู่ภายในพื้นที่ป่า ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที หลังการยิงระบบ PHL03 ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ไม่มีโอกาสตอบโต้หรือโต้กลับความแม่นยำของการโจมตีครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายต้องทึ่งและยอมรับว่าฝีมือของนักบิน F‑16 เวียดนามนั้น อยู่ในระดับมืออาชีพอย่างแท้จริง ผลลัพธ์จากการโจมตีครั้งนี้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ ในภูมิภาคหลายประเทศ เริ่มวิตกกังวลว่าเวียดนามอาจจะเดินหน้าดำเนินการขั้นต่อไป และความตึงเครียดระหว่างประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งชาติพันธมิตร และมหาอำนาจโลกต่างจับตามองว่าเวียดนามจะเลือกเส้นทางใดต่อไป สรุปแล้วภารกิจนี้ไม่ได้เป็นเพียงการโจมตีทางทหารแต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพความกล้าหาญและความสามารถในการปฏิบัติการแบบเหนือชั้นของเวียดนามช่อง Defense World อยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นว่าเวียดนามจะเดินหน้าต่อหรือจะหยุดเพียงเท่านี้โลกควรตอบสนองอย่างไรกับความเคลื่อนไหวครั้งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเพื่อมาร่วมถกเถียงและติดตามเหตุการณ์สำคัญนี้ไปด้วยกันครับ